สวัสดีครับผมต่อนะครับ มาคลิปนี้ ผมไปเจอเกมของ psp มาครับ เป็นเกมรถแข่ง มันสามารถเล่นสองคนได้นะ นี่เกมนี้ นำกัง เฮ้ย นำกังหรือวังกังวะ น่าจะวังกังครับ ไอ้ที่เป็นสนามแข่งรถที่ญี่ปุ่นน่ะ น่าจะวังกังนะ วังกัง มันเป็นถนนทางด่วนนะครับ ยาวๆ Wangan Midnight นะครับ เกมเนี้ย ปกคลิปก็ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูช่วงท้ายคลิป เฮ้ย ไม่ใช่ปกคลิป ปกเกม เดี๋ยวจะขึ้นปกเกมให้ดูตอนท้ายคลิปครับ ว่าเกมไหนปกเป็นยังไง มาดูดีกว่า มันเข้าเล่นยังไง แต่ผมว่ามันน่าจะเล่นได้มากกว่าสองคนนะ เพราะว่า ตอนที่ลองเล่นดูมัน มันให้สร้างห้องนะครับ แล้วก็ในห้องอ่ะ มันจะมี มีช่องให้เอารถเข้าไปแข่งอยู่หลายช่องเลย ผมว่ามันน่าจะแข่งได้มากกว่าสองคัน แต่ผมมีแค่สองเครื่อง ก็เลยเทสได้เท่านี้ต้องเปิดไวเลสครับ ไวเลสหรือว่า Wi-Fi เครื่องอันนี้มา เริ่มแรกนะครับ ต้องใช้เครื่องหนึ่งสร้างห้องไว้ก่อน เดี๋ยว อันไหนวะ น่าจะ วี เอส วี เอส Mode อ่า นี่ครับ เข้าอันแรกเนี่ย เครื่อง เครื่องที่จะเป็นหัวนะ เข้าอันแรก กดเข้าไป เอส ที Battle อันนี้ มันจะแข่ง เวลามันจะลดลงไปเรื่อยครับ ต้องเข้าไปดูผมบอกไม่ถูก เนี่ย มันจะหกสิบวิ เวลามันจะค่อยๆลดลง มันตั้งได้ ตั้งเป็น Infinity ก็ได้ ไม่จับเวลาก็ได้ หรือจับเวลาหกสิบวิก็ได้ ต้องแซงคันหน้าให้ทัน ตอนหกสิบวิ พอตั้งค่าเสร็จนะครับ ก็ go เลย เยด มันกำลังสร้างเครือข่ายอยู่ พอหัวเป็นแบบนี้เสร็จ เราก็มาเข้าอีกเครื่องหนึ่ง เอาไว้ที่ วี เอส Mode เหมือนเดิม เลือกอันที่สองครับ โจ โจอิน จอย จอย จอยเกม เออ จอย จอยเข้าไปเล่นนะครับ เนี่ย ที่ผมบอกว่ามันน่าจะเข้าร่วมได้หลายคัน หลายเครื่องอ่ะ มันมีต้องสิบหกช่องเนี่ย อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ ว่ามันจะได้มากกว่าสองเครื่องหรือเปล่า พอเข้ามานี่แล้วกดวงกลมครับ แล้วก็มาสตาร์ทเครื่องหัว กดวงกลม อ่า นี่มันก็เริ่มแล้วครับ เดี๋ยวต้องเข้าไปเลือกรถอีกนะ เดี๋ยวผมซูมไปใกล้ดีกว่า เอาประมาณนี้นะครับ ใกล้มากก็เต็มจออีก อันนี้เลือกรถ เอาเลยกันมิตซูกัน กดไว้มันมี อี โว น่าจะ อี โว แปดมั้ง แปดกับห้าหรือเปล่าไม่รู้ ตัว V เนี่ย แล้วก็ จี ที โอ เอา จี ที โอ ไป อันนี้เลือกสี แข่งกับเพื่อนได้ครับ หนุกดี นี่เป็นเกียร์ออโต้ ธรรมดาก็ได้ อันนี้ก็เลือกรถ Mazda ไปเลย อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด สีนี้เนี่ย เกียร์ออโต้ อันนี้เลือกสนามนะครับ ใช้เครื่องหัวเลือกสนาม เลือกเสร็จก็กดวงกลมเข้าไป อันนี้คือ วิ่งไปทางนี้กับวิ่งขึ้นไปข้างบน ว่าจะวิ่งเลนไหน วิ่งไปทางไหน ทางไหนก็ได้ครับ ลงดีกว่ายาวดี ทางตรง อันนี้ก็เสร็จแล้วกดตกลง อันแรก มันก็จะเริ่มเข้าไปในสนามแล้ว อ่า มาแล้วครับ เดี๋ยวเบรกก่อน อ่า เห็นไหม ไปนู่นละ ไอ้คันเนี้ย นี่ครับ มันเล่นสองคนได้จริงๆนะครับ นี่คันเนี้ย คันขาว จี ที โอ ที่จอดอยู่ โอ้ นู่นไปนู่นแล้วสีดำ ไอ เจ็ด นี่แหละครับ ออนไลน์สมัยก่อน <laughs> ใช้ Wi-Fi เครื่อง ครับ ก็ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็ไม่ยาวนะ เอาเกมหนุกๆ มาแนะนำกัน อ่า เดี๋ยวจะ เล่นให้ดูครับ แบบเครื่องเดียวก่อนนะ เพราะว่าสองเครื่องเล่นไม่ได้ครับ แพ้เลย เดี๋ยวออกก่อน ปิด Wi-Fi มันมีแบบเล่น เล่นไปตามการ์ตูนนะ มันเหมือนมันมีการ์ตูนอยู่นะ ไอ้ Midnight เนี่ย การ์ตูน Midnight อ่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดมันมีอยู่ เนี่ยครับ มันมาแบบการ์ตูนเลยเนี่ย เล่นแรกๆจะงงๆหน่อย เพราะว่ามันต้องเลี้ยวเผื่อครับ มันเหมือนรถมันจะลื่นๆอ่ะ เอาไว้เล่นกับเพื่อน มันดิ อันนี้ใช้ Z นะครับ Z ในตำนาน อืม เต็มๆเลยกู แพ้ดิอย่างเงี้ย แม่งเลี้ยวไม่ค่อยจะไปหรอก จบแม่งกว่าจะผ่าน ให้ตายเถอะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ไปละ หัวแทบร้อน